ใครที่แบบอยากมาเที่ยวอินชอนนะคะ ก็แวะมาได้ นี่นะคะพบเจอไอดอลเกาหลีหนึ่งท่าน เราจะเข้าไปตะลุยโซลกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ติ๊ดตี่อยู่ที่อินชอนประเทศเกาหลีค่ะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในโรงแรมค่ะ ฝนมันตก ก็ติ๊ดตี่มาทำงานนะคะ พาน้องฝนมาแข่ง เอ พี ที Poker Tour ที่อินชอน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปตะลุยคาเฟ่ร้านน่ารักน่ารักหรือแหล่งของกินที่เที่ยวในอินชอนนะว่ามีที่ไหนกันบ้าง เราไม่เคยแบบเที่ยวละแวกนี้เลย ก็เดี๋ยวจะมาพาเที่ยวกันว่าตอนนี้ฝนตกหนักมาก ทุกคนดู ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว นอนยมยมกันอยู่ในโรงแรมก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะพาไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในร้าน ซี สองเจ็ด ซึ่งที่เหลือข้างหลังเป็นภาษาเกาหลีอ่านไม่ออก เดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้ละกัน มันเป็นร้านที่อยู่แบบติดริมทะเลเลย ก็เลยแบบนั่งรถมาจากที่พักประมาณสิบนาทีเนาะสิบนาทีก็ถึงประมาณนี้ ก็แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะคะ อาจจะแบบว่าบรรยากาศไม่ค่อยแบบน่า อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากมาใจมันเรียกร้อง เดี๋ยวดูบรรยากาศภายในร้านกัน คาเฟ่เนี้ยเขามีจุดเด่นก็คือนี่เลย มีแบบที่นั่งแล้วก็ จิบชาจิบกาแฟชิลๆกินเค้กพร้อมกับมองไปเห็นทะเลด้านนอก ก็ใครที่แบบอยากมาเที่ยวอินชอนนะคะ ก็แวะมาได้ตรงนี้ก็คือเอาจริงถ้าฝนไม่ตกอ่ะจะบอกว่าแบบชิลสุดๆชิลเวอร์พบเจอไอดอลเกาหลีหนึ่งท่าน 안녕
มีคุณลุงเกาหลีมาขอถ่ายรูปหนูด้วย
เออ
แล้วแบบเขามองหน้าเหมือนรู้จักเราแต่ว่าไม่รู้จัก
สงสัยจะเอาไปเดบิวต์
หรือว่าจะเป็นลุงผักจาก เจ ว าย พี
เป็นไง มุมที่เรานั่งดูวินเทจสวยงามมาก ก็เดี๋ยวขอตัวไปมอมมัมเค้กก่อนนะคะ เพราะว่าหิวแล้วแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับเข้าไปที่สนามแข่งแล้วค่ะ อุ้ย แง่ มีความสุขได้กินของหวาน หลังจากที่แบบอากาศมันขมุกขมัวนะคะ เราก็มาเติมความสุขให้กับตัวเอง บอกแล้วมาเกาหลีอ่ะใจมันสู้มันก็ได้ อืมชาเขียวอร่อย เข้ามาใน Paradise City แล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะมาส่งน้องฝนเข้าไปแข่งขัน เอ พี ที Poker Tour ก็ในเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนทั้งโรงแรมเป็นทั้งห้างสรรพสินค้า แล้วก็มีคาสิโนอยู่ข้างใน ไปจ้า ส่งน้องฝนเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปตะลุยโซนพลาซ่ากัน ไปดูกันว่าเขามีอะไรให้เราแบบช้อปปิ้งบ้าง จากการกวาดสายตาด้วยตาเปล่านะคะ เวิร์กมันก็จะเป็นเออประมาณนี้ ซึ่งก็คือจะมีพวกร้านกาแฟเล็กๆ แล้วก็เป็นคาเฟ่พร้อมกับเลาส์นะคะ แล้วก็เป็นแบบ fine dining หรือเป็น restaurant ต่างๆ ให้คนแบบมาทานข้าว แล้วก็มี food court นั่นเอง โซนก็จะมีแค่ประมาณนี้ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น Wonder Box ซึ่งเป็นสวนสนุกที่ให้แบบเด็กๆ หรือ อย่างเราอย่างเงี้ยเข้าไปเล่นกันเป็นสวนสนุกแบบ art art หน่อยมีที่ให้ถ่ายรูปเช็คอินต่างๆ ก็แต่ว่าติติไม่ได้เข้าไปนะคะ ใครอยากจะเข้าไปก็สามารถมาได้ มันก็จะมีแบบมุมถ่ายรูปเก๋ๆอย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู ข้างทางค่ะเขาก็จะมีแบบเหมือนคาเฟ่อย่างที่ติติบอกเห็นปะก็จะมีร้านคาเฟ่ไว้ให้นั่งเช็คอิน แล้วก็ที่นั่งเขาอ่ะก็จะดูแบบมีความแบบถ่ายรูปสวยเป็นงาน art art อะไรประมาณนี้ก็ ที่นี่ก็คือเรียกว่าร้านงาน art เกรกกรุ๊ป นี่ตอนกลางคืนนะคะ ข้างหลังตึกตรงนี้เขาก็จะมีการฉายสไลด์เป็นเรื่องเป็นราวสักอย่าง ไม่รู้เรื่องราวอะไร แต่ก็คือเห็นไหมถ่ายรูปสวยงามเลย ตกดึกนะคะ นี่มีสาวหิว
อร่อยมาก
อืมพามากินไก่ อันนี้อะไร
pretzel
feel feel ขาไก่เกาหลีเนาะ
อืม แต่มันก็คือทำเป็นแบบก็แป้งกรอบ pretzel ใส่ผงผง
เออ เออ
หลอกเด็ก
เออ
อร่อย
อย่าสั่งตอนหิว
กินไม่ไหว เยอะเกิน
อือหือ อือหือ
ใหญ่เกิน
อือหือ
ถ้าเล่นพรุ่งนี้ double
ยังยังคิดเงินไม่เลิก
stack
โอ้ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะเข้าไปตะลุยโซลกัน ก็จะนั่งรถไฟสายเอเรกเข้าไปนะคะ อันนี้ติติเพิ่งเคยนั่งเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เพราะครั้งที่แล้วน่าจะนั่งตัวที่ขึ้นด้วยตัว K อะ K-Tech หรืออะไรสักอย่าง เออ แต่อันเนี้ยมันจะพุ่งไปที่โซล station เลย มันก็จะเร็วกว่าล่นระยะเวลาสำหรับแบบว่าใครรีบๆแบบพวกเราก็จะไปถึงได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยไปต่อเอาว่าเราจะแบบไปที่ไหน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปตะลุยกันว่าเราจะไปทำอะไรกัน
ออกตรงเวลามาก
ที่โซลบ้าง
สิบสองศูนย์แปด ออกแล้ว
เขาเขามีเวลาบอกด้วยเหรอลูก
ใช่ สิบสองศูนย์แปด
เออ อ่ะ โอเค รถไฟก็คือตรงเวลาสุดๆ ตอนนี้เข้ามาอยู่ตรงฮงแดแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปที่ร้านอาหาร เป็นร้านข้าวหม้อชื่อว่าโซซอสเพื่อนแนะนำมาว่าแบบอร่อยมาก แต่ว่าตอนนี้คือฝนตกค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปนั่งกินก่อน แต่ว่าเราไม่ย่อท้อเราจะซื้อร่มแล้วก็เดินช้อปปิ้งกัน เราอยู่ที่หน้าร้านนี่แล้วค่ะ โซซอสเป็นร้านข้าวหม้อที่เขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ อยู่ในฮงแดใครมาต้องมากินเดี๋ยวติติปักหมุดไว้ให้ ตอนนี้ก็คือรอคิวก่อน แต่ว่าจะบอกว่าเดี๋ยวขอแอบฝนก่อนนะ จะบอกว่าถ้าใครจะมาตอนสั่งอ่ะต้องแอบมีเบอร์แบบเพื่อนเกาหลีนิดนึงนะ เพราะว่าไม่งั้นมันสั่งไม่ได้ ร้านดังส่วนใหญ่อะค่ะ เขาจะต้องแบบเหมือน regis ลงทะเบียนแล้วก็รอคิวก่อนนี่ นี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ก็เราสั่งอาหารไปตั้งแต่ตรงข้างหน้าแล้วใช่ไหม ก็รออาหารมาส่งค่ะ ร้านก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เล็กๆ แต่ว่าคนกินเสร็จแล้ว คนเกาหลีเขากินเสร็จแล้วเขาก็จะไม่ได้นั่งแบบ เอ่อ นั่งนานอ่ะ กินเสร็จก็คือไปแล้วก็ไปที่อื่นต่อประมาณนี้ ของน้องฝนเป็นอะไร
สเต็กเนื้อแต่เด้เด้เด้
คลุกก่อน
จิ้มได้เลย
มาเริ่ม อืม อร่อยเนื้อหมูมันจะแบบนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องใส่ซอสนิดนึง เพราะว่ารสชาติมันจะแบบยังไม่ได้แบบเข้มข้นมากอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือแบบหอมอร่อยแล้ว บางคนอ่ะเขาจะกินแบบใส่หม้อได้เลย แบบคลุกไปเลย แบบถ้าชอบกินร้อนๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้เราตักออกมาแยกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันลวกปากแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคลุกกันในหม้ออีกทีนึงตอนแบบมันใกล้ๆหมดแล้ว ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกำลังเร่งรีบที่จะเดินไปที่ลีเอ็นจางฮงแดเพื่อไปทำหน้านัดเอาไว้นะคะ มาทางทีก็คือขอทำสวยหน่อยตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วค่ะ แล้วก็นี่มาดูโปรโมชั่นนะคะ เขาก็จะมาดูใบหน้าเรา แล้วก็บอกว่าแบบจะต้องทำอะไรบ้าง จะบอกว่าฉีดโบท็อกซ์ลดกรามกับ fat อะราคาถูกมากเลยอะประมาณ สามพัน กว่าบาท แล้วก็ได้ไอตัวที่รัดหน้ามาด้วย แต่ว่าติติอยากจะทำเครื่อง InMode ด้วย ซึ่งสลายไขมันอยากเอาเหนียงออกตรงนี้ ก็แต่ว่าต้องเช็คคิวก่อนว่าถ้าเราจะทำอันเนี้ยแบบคุณหมอว่างไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะทำให้ซึ่งเวลาทำอะไม่นานแต่ว่าต้องเช็คก่อนว่าคิวได้ไหมก็ถ้าใครจะมาแนะนำว่าให้เช็คคิวแล้วก็สอบถามกับเขาก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องแล้วนะคะพร้อมที่จะทำหน้าแล้วค่ะนู่นเห็นไหมเข็มข้างหลังแน่นไปหมดลุยนี่แก้มก็จะตุยๆนิดหน่อยก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะใส่ไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไป Pop Mart ค่ะจะเป็นเอ่อ flagship store ที่เป็นแบบว่า shop ใหญ่ๆเดี๋ยวแบบพาไปดูกันตุ๊กตาที่แบบน้อง Baby Cry เขากำลังฮิตๆนะคะก็จะมีแบบหลากหลายเลยแล้วก็เดี๋ยวไปหาน้องฝนเพราะว่าเมื่อกี้แยกกันเดิน
Yeah. Alright, alright.
นี่มีคนนะคะเสียตังค์แน่นอนยังไงคะ
น่ารักไหม
ศนันธฉัตรอยากได้ตัวนี้น่ารักมากน้องใส่หมวกด้วยอ่ะ
ใช่น้องมีเป็นชุดเลย
살아봤자 알아주는 사람 없잖아. 나 휴식이 필요한 것 같아. 지쳐버린 몸과 마음을 잠시 달래볼까?
ใครที่เป็นสายแบบสะสมตุ๊กตาตุ๊กใจอะไรต่างๆนะคะมาที่นี่บอกเลยว่าเตรียมเงินในกระเป๋ามาให้ดีๆไม่งั้นมีล้มละลาย นี่นี่คนป้ายยาเก่งคือคนนี้ค่ะคุณสนันทฉัตรค่ะ
ว่าจะได้ตัวไหนแต่น่ารักทุกตัวเลยดูสิ
อุ้ยน้องแมวอยากได้แมวมาเรีย
ก็ทีก็ต้องสุ่มไง นี่กอง
โอ้แล้วถ้าไม่ได้แมวร้องไห้เลยนะ
ก็ตัวอื่นก็น่ารัก
เป็นแบบว่าแก๊งใส่ขวดโหลนะคะ
แย่แล้ว
ยังไงดีเรา
มีใครเบบี้
ไม่ขายเป็นกิโลอ่ะ
맛집 찾아다니자 like a foodie. Find some Michelin stars, get soju at the bar. 비 오는 날엔 바삭한 부침.
เอเราจะมาร้านเนอร์ดี้นะคะแมวม่วงไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
하루만이라도 너와 나 제대로 신나게 갈 때까지 가보자.
หลังจากถ่ายรูปเสร็จนะคะก็ขึ้นมาชั้นสองเขาจะเป็นโซนแบบช้อปปิ้งเสื้อผ้าซึ่งยังไงดีโห
ราคาดีด้วย
ไหน
เนี่ย
อู้
ยังไม่เนี่ยก็สองพันเกือบสามพันบาท
เอ้ยน่ารัก ราคาแบบโอเคน่ารักน่ารักช็อปได้
I really need to take a break.
โอเคเป็นไงสภาพของคนที่สู้สุดใจมาเที่ยวในหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวรอน้องฝนซื้อของใน Pop Mart อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปโอลิฟยังกันแล้วก็จะกลับแล้วค่ะโซวันนี้ก็คือมาได้เท่านี้จริงๆเพราะว่ากว่าจะตื่นก็คือเข้ามาก็เที่ยงแล้วแต่เราก็ยังมีใจหนึ่งวันของเรายังไงก็ต้องมา นี่
ไม่แพงด้วย
หรือหรือเราจะเจอรองเท้าที่ใช่สำหรับตอนนี้
น่ารักมาก
นี่
เฮ้ยหนูหนูลอง
บูทอ่ะ มันเป็นรองเท้าที่ใช่สำหรับตอนมาเกาหลีนะคะหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะซิหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเก้าพันวอนเอง
หนึ่งหมื่นเก้าพันวอนเองประมาณหกร้อยกว่าบาทเนาะหกเจ็ดร้อยประมาณนี้ไม่แพงน่ารักด้วย นิ่มปะ
นิ่ม
ยังไงดี มันเหมาะกับแบบตอนนี้มากๆ
น่ารักมาก นี่มีสีดำด้วย
นี่สองสี
สีดำก็เท่ คอสั้น
เออคือขนาดฝนตกก็ยังจะช้อปปิ้ง สรุปได้รองเท้ามาจ้า เป็นนี่ของนิติสีครีมอ่ะมันหมดก็เลยเอาสีดำเพราะว่าสีดำก็กลับไปใส่เล่นเป็น feel feel บูทอ่ะได้ที่บ้านส่วนน้องฝนนะเอาสีเขียวไปก็คือ เดี๋ยวเราจะใส่กันเลยจ้า เพราะว่าฝนมันตกแล้วเห็นไหมห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยสามสิบใครมาแล้วถ้าเจอฝนตกหรือหิมะอะไรเงี้ยติว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าพื้นข้างล่างอ่ะมันก็แบบดูแบบกันลื่นดี ตอนนี้เราเข้ามาในโอลิฟยังแล้วนะคะ เป็นแบบสวรรค์ของสาวๆเลย ก็เดี๋ยวจะเดินดูของก่อน รีบช็อปรีบไปจ้า นี่ The Best Spray ที่ใครที่แบบมานะคะ ต้องใช้เลยยี่ห้อนี้ จัดไปเลยจ้ะ ตอนนี้นะคะช้อปปิ้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระโดดขึ้นแท็กซี่นะคะ พร้อมกลับไปอีแทวอนดูของ นั่นเลย
You take
ความช้อปปิ้งของพวกเรา
train?
Yes, yes, going to.
ในที่สุดนะคะ เราก็มาทันรถไฟสายเวตามเวลาที่เรากำหนดไว้นั่นก็คือห้าโมงห้าสิบเจ็ดนาที ก็คือรถไฟกำลังจะออกพอดี เย้สำหรับทริป ในโซลวันนี้นะคะ ก็ ใช่จบตรงแต่เพียงเท่านี้